ชฟอร์ดลงสนามประเดิมนัดแรกให้กับบาร์เซโลนาในเกมที่เจอกับวิสเซลโกเบ และเขาโดนเปลี่ยนตัวลงมาในครึ่งหลัง และได้ลงเล่นไป 33 นาที ซึ่งในเกมเมื่อวานนี้แรชฟอร์ดวิ่งเป็นม้าดีดเลยก็ว่าได้ เป็นสิ่งที่คนทั้งโลกและแฟนๆแมนยูไม่คุ้นตาเลย และสื่อสเปนก็ออกมาอวยกันแบบถล่มทลาย โดยในเนื้อหากล่าวไว้ว่า ปีกชาวอังกฤษอยู่ในสนามแค่ 30 นาทีกว่า แต่เขาก็โชว์คุณภาพการเล่นได้มากมายแล้ว แรชฟอร์ดลงสนามมาในช่วงเริ่มครึ่งหลัง และเขาก็เล่นได้อย่างกระตือรือร้น โดยเฉพาะกับความเข้าใจในการเล่นร่วมกับดานี่โอโม ไม่เฉพาะแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถเล่นเข้ากับระบบทีมของฮันซี่ฟลิกเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงคุณภาพทางเทคนิคที่สูง แม้ว่าเขาจะยิงไม่ได้ แต่ถือว่าฟอร์มในวันนี้ถือว่าเป็นไปตามความคาดหวัง เขาแสดงให้เห็นถึงคลาสบอลตั้งแต่วินาทีแรกที่ลงสนาม และสร้างความแตกต่างให้ทีมในแบบที่เป็นที่ชื่นชอบของฮันซี่ฟลิก นอกจากนี้เขายังลงมาช่วยเกมรับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สตาฟโค้ชของทีมอยากเห็น